สวัสดีคุณครูที่ปรึกษาทุกท่านนะครับ แจ้งจากงาน ครูที่ปรึกษานะครับ ปกติคุณครูที่ปรึกษาทุกท่านเนี่ยเวลา มีกิจกรรมโฮมรูมเด็กนะครับคุณครูที่ปรึกษานะครับจะต้อง ไปที่เมนูระบบนักเรียนใช่ไหมครับแล้วก็เลือกกลุ่มที่เป็นครูที่ปรึกษานะครับแล้วก็บันทึกโฮมรูมนะครับ แต่ในบันทึกโฮมรูมเนี่ยมันไม่สามารถระบุ ได้ว่าเด็กเข้าร่วมกิจกรรมโฮมรูมของครูที่ปรึกษาเนี่ย กี่คนนะครับเพราะว่าคุณครูไม่ไม่มีการเช็คชื่อนะครับผมก็เลยเพิ่ม option ตัวหนึ่งนะครับเพื่อให้คุณครูที่ปรึกษานะครับสามารถที่จะบันทึกโฮมรูมเด็กแล้วก็เช็คชื่อเด็กไปในตัวด้วยนะครับ แต่อันดับแรกนะครับคุณครูที่ปรึกษานะครับจะมาบันทึกโฮมรูมในแต่ละวันได้นะครับให้คุณครูนะครับ ไปที่เมนู ระบบวัดผลและหลักสูตรก่อนนะครับเพื่อเช็คชื่อ การมาเข้าร่วมกิจกรรมโฮมรูม ของเด็กนักเรียนในที่ปรึกษาครับโดยไปที่เมนูที่มีชื่อว่า วัดผลนะครับเสร็จแล้วก็มา บันทึก ข้อมูลการขาดลามาสายของเด็กนะครับว่าเด็กนักเรียนเนี่ย ไอ หลังจากสแกนลายนิ้วมือที่ป้อมยามเสร็จนะครับเดินเข้ามานะครับ เด็กมาร่วมกิจกรรมโฮมรูมไหมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณครูต้องเช็คชื่อการเข้าร่วมกิจกรรมโฮมรูมของเด็กด้วยนะครับ โดยไปที่บันทึกข้อมูลการขาดลามาสายนะครับเสร็จแล้วคุณครูนะครับก็จะเห็นรายชื่อห้องเรียนของตนเองนะครับตรงนี้นะครับ ที่ ที่คุณครูนะครับ มีนักเรียนมาเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับ โดยมีนัก ที่คุณครูมีนักเรียนในสถานศึกษานะครับที่ไม่ใช่นักศึกษาฝึกงานนะครับ ทุกห้องเรียนเลยนะครับอยู่ในนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณครูนะครับเลือกวันที่คุณครูจะบันทึกโฮมรูมนะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บก็เรียกดูข้อมูลนะครับนี่เรียกดูข้อมูลเลยนะครับ อ่าพอเลือกวันที่นะครับ แล้วก็เรียกดูข้อมูลนะครับเสร็จแล้วคุณครูก็จะเห็นวันที่นะครับที่คุณครูจะต้องทำการบันทึก โฮมรูมนะครับบันทึกกิจกรรมโฮมรูมนะครับ ตามภาพเลยนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือของผมนะครับ ผมรับผิดชอบเป็นที่ปรึกษาปวชสองนะครับผมก็ตั้งชื่อวิชาโฮมรูมนะครับเพื่อที่จะให้คุณครูที่ปรึกษานั้น เช็คชื่อกิจกรรมโฮมรูมให้เด็กนะครับโดยวิธีการเช็คชื่อนะครับมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกก็คือวิธีการเช็คชื่อโดยการ hand mark ครับนะครับก็คือติ๊ก ตาม ที่ครูเช็ค ชื่อนะครับในกิจกรรมโฮมรูมว่าเด็กมาเข้าร่วมไหมนะครับเช็คตามจริงนะครับอันที่สองคือเช็คผ่านการสแกน คิว อาร์ Code นะครับโดยการใช้กล้องโทรศัพท์ของพวกเรานะครับของคุณครูนะครับยิง สแกน คิว อาร์ Code ของบัตร เด็กนะครับ แต่บัตรของเด็กนะครับจะต้องอ่าปริ้นออกจากระบบ RMS นะครับ ถึงจะสามารถยิง คิว อาร์ code คู่กันได้นะครับคุณครู สถานะนะครับการเข้าร่วมกิจกรรมโฮมรูมของคุณครูนะครับ ถ้าหากคุณครูยังไม่เช็คนะครับนะครับ เครื่องหมายถูกนี้จะยังไม่มีนะครับ จะยังไม่มีนะครับ แต่ตัวอย่างที่ผมให้คุณครูดูนะครับ นี่ อันนี้คือผมเช็คผ่านไปแล้วนะครับ วันที่ สามสิบ นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำการเช็คย้อนหลังให้คุณครูทุกท่านได้เห็นกันนะครับ ว่า ถ้า คุณครูยังไม่เช็คกิจกรรมโฮมรูมนะครับ เช็คชื่อกิจกรรมโฮมรูมให้เด็กนะครับ มันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ นี่นะครับ นี่คือวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ อ่าวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ห้องเรียนห้องนี้นะครับ ถ้าคุณครูมีหลายห้อง คุณครูก็ต้องเช็คโฮมรูมให้ทุกห้องนะครับ เสร็จแล้วคุณครูนะครับ มาที่เมนู เช็คชื่อนะครับ ก็คือรูปดินสอนะครับ คุณครูสามารถเข้าผ่านสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตได้นะครับ เพื่อเช็คชื่อของเด็กนะครับ ย้อนหลังกลับไปเลยนะครับ จนถึงวันที่ สิบเก้า นะครับ โดยเลือกที่ปุ่มดินสอนะครับ อันนี้ก็คือเช็คโดย ยึด การติ๊กนะครับ การเลือกนะครับ ด้วยมือของครูเองนะครับ โดยการเช็ค ในแถวนะครับ เวลาเข้าร่วมกิจกรรมโฮมรูมนะครับ เช็คเด็กตามจริงนะครับ ตามที่คุณครูเห็นว่าเด็กมาเข้าร่วมจริงนะครับ เสร็จแล้วคุณครูจะเจอหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ หน้าต่างแบบนี้นะครับ มันก็จะระบุว่าไอ มาปกติใช่ไหมครับ สถานะมาปกติขาดเรียนลากิจลาป่วยมาสาย แต่ข้อมูลทุกอย่างมันจะมาจุ่มกันอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับคำว่ามาปกตินะครับ ตรงนี้นะครับมันจะระบุสถานะนะครับ เป็นข้อมูลที่ดึงมาจากนะครับ ตรงนี้นะครับคำว่ามาปกติ ไอเป็นแถบสีใช่ไหมครับ แถบสีส้มกับสีเขียวนะครับ แล้วก็ตัวอักษรไอตัวหนังสือนะครับ ตัวเลขนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีแปดโมงสิบหกนะครับเจ็ดโมงสี่สิบเห็นไหมครับแปดโมงยี่สิบเจ็ด แปดโมงสี่สิบหกนะครับ นี่คือข้อมูล การสแกนลายนิ้วมือของเด็กนะครับ ที่เด็กสแกนลายนิ้วมือเพื่อเข้ามา วิทยาลัยนะครับ โดยข้อมูลมันจะดึงมานะครับ ดึงมาวันและเวลานะครับ เอ้ย ตามเวลาดังกล่าวนะครับ เสร็จแล้วแถบสีนะครับ สีเขียวคือมาปกตินะครับ นั่นก็หมายความว่าเด็ก มาปกติก็คือไม่เกินเจ็ดโมงห้าสิบจะเป็นแถบสีเขียวนะครับ ถ้ามาสายจะเป็นแถบสีส้มนะครับ ก็คือหลังจากเจ็ดโมงห้าสิบเป็นต้นไปนะครับ จะเป็นสีส้ม แล้วไอ้ส่วนที่ เป็นปุ่มสีฟ้านะครับ แล้วก็ไม่ระบุวันเวลา นั้นก็หมายความว่าเด็กไม่ได้สแกนลายนิ้วมือนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณครูจะต้องทำการเช็คชื่อเด็ก ว่าเด็กเข้ามาร่วมกิจกรรมโฮมรูม ไหมนะครับ โดยการเช็คตามจริงนะครับ อย่างเช่น เด็กคนนี้มันสแกนลายนิ้วมือเข้ามา แต่ถามว่าเด็กเข้าร่วมกิจกรรมโฮมรูมไหมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครูก็ต้องเช็คดูตามจริงเลย สมมุติว่าเด็กคนนี้มาปกติสแกนแต่ไม่เข้าร่วมกิจกรรมโฮมรูม ให้คุณครูนั้น ติ๊กคำว่าขาดเรียนไปเลยครับตัดสิทธิ์เลย เด็กไม่มาโฮมรูมนะครับตัดสิทธิ์แสดงว่าเด็กไม่มาโฮมรูมแต่ครูรู้อยู่ว่าเด็กมา วิทยาลัยแต่ไม่เข้าร่วมกิจกรรมโฮมรูมครับติ๊กขาดเรียนเพราะไม่เห็นตามตัวไม่ได้ครับ ตามเวลาที่ครู มีกิจกรรมโฮมรูมให้เด็กนะครับ แต่ถ้าคนนี้อ่าโอเคเนี่ยมาอยู่เนี่ย เนี่ยสแกนมาแล้วก็เป็นสีเขียวเลยนะครับแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมโฮมรูมเช็คชื่อแล้วเห็นหน้านะครับครูครูก็ติ๊กว่ามาปกตินะครับ ไอ้ส่วน นักเรียนที่ ไม่มีการสแกนแสดงว่าคนเนี้ยคุณครูรู้รู้ได้เลยครับว่าคนเนี้ยไม่มีตัวตน ให้คุณครูนั้นทำการนะครับ ทำการอะไรครับทำการติ๊กคำว่าขาดเรียนไปเลยครับเพราะว่าเขาไม่มีตัวตนนะครับ คนนี้อ่ามีตัวตนนะครับแต่ ไม่มาสแกนลายนิ้วมือแสดงว่า พอเช็คชื่อแล้วถามเพื่อนไปแล้ว เขาลาลาอะไรครับลากิจครับก็เลือกลากิจ อ่าเช็คมาเรื่อยๆครับเช็คมาเรื่อยๆถ้าเขามาก็คือติ๊กให้เขามานะครับถ้าคนนี้ มาสแกนแต่ไม่เข้าร่วมกิจกรรมโฮมรูมคุณครูก็ ติ๊กว่าขาดเรียน หรือเขาไปไหนครับลากิจลาป่วยหรือนอนอยู่โรงพยาบาลหรือมาสายอะไรก็ว่าไปนะครับคำว่ามาสายเด็กอาจจะแบบว่า สแกนลายมือเสร็จแล้วก็ออกไปนะครับออกไปข้างนอก พอรู้ว่าเด็กไปทำธุระข้างนอกแสดงว่า เด็กยังไม่เข้ามาคุณครูก็เช็คคำว่ามาสายก็แล้วกันนะครับ ไม่ทันกิจกรรมโฮมรูมนะครับ คนนี้ไม่มีตัวตน ติ๊กขาดเรียนไปเลยครับคนนี้ไม่มีตัวตนคือเขาลาออกไปแล้วก็ติ๊กขาดเรียนไปนะครับ คนนี้ไม่มีตัวตนติ๊กขาดเรียนครับ คนนี้ไม่มีตัวตนติ๊กขาดเรียน คนนี้ไม่มีตัวตนติ๊กขาดเรียนคนนี้ไม่มีตัวตนติ๊กขาดเรียนครับพอคุณครูทำเสร็จนะครับ ทำเป็นรายวันรายวันไปนะครับพอคุณทำเสร็จก็บันทึกข้อมูลครับ พอบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับระบบ ก็จะทำการบันทึกข้อมูลนะครับแล้ว แล้วยังไง พอบันทึกเสร็จปั๊บนะครับ คุณครูเช็คได้ที่ไหนว่าระบบมันบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูมาดูครับ นี่ไง ข้างบนเห็นไหม วันที่ยี่สิบเก้าเห็นไหมครับ สถานะ การเช็คชื่อครับยี่สิบเก้า นี่ไง เห็นไหมครับเช็คแล้วนะครับเป็นเครื่องหมายถูกแล้วครับแสดงว่าคุณครูเช็คการเข้าร่วมกิจกรรมโฮมรูมให้เด็กแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณครูต้องทำอย่างนี้ย้อนหลังไปนะครับ ย้อนหลังไป จนถึงวันที่สิบเก้านะครับเพราะว่าเรายึด การสแกนลายมือตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนายนเป็นต้นมานะครับถึงจะมีข้อมูลในระบบว่าเด็กมีการสแกนลายนิ้วมือ แล้วนะครับเพื่อเป็นหลักยืนยันให้เด็กนะครับ คุณครูก็ทำย้อนหลังไปจนถึงวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับ ทำทุกห้องนะครับ เสร็จแล้วคุณครูก็ เลือกวันต่อๆไปเลย เลือกถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับทำถอยหลังไปเรื่อยนะครับ ติ๊กติ๊กอย่างนี้นะครับ แล้วก็บันทึก ถ้ามันมันบันทึกเป็นวันที่สิบอ่าวันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็ก็เสร็จนะครับเนี่ยก็คือเสร็จแล้วนะครับ อย่าไปบันทึกซ้ำนะครับ เพราะว่า มันจะ default มาที่ค่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ วันที่สิบแปดต่อเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมวันที่ยี่สิบแปด วันที่ยี่สิบแปดคุณครูยังไม่บันทึกโฮมรูมคุณครูก็ทำการบันทึกโฮมรูมก่อนนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับทำย้อนหลังไปนะครับคุณครู ทำไปจนถึงวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับ